ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาลอยกระทงนะครับ วันเพ็ญเดือน สิบสอง
ของน้องอันใหญ่กว่า
นะครับขึ้น สิบห้าค่ำนะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาลอยความทุกข์ความโศก แล้วก็ไอ้กับมาลอยอยู่สาอยู่หมู่บ้านนะครับ พี่น้องบ่ได้ไปไสดอกครับพี่น้อง วัสดุทำเองแล้วก็มาลอยอยู่หมู่บ้านเองนะครับ
เอานี่ไปแช็กเบอร์
ยังลูก เดี๋ยวไปเช็คมา สวัสดีครับ พี่น้องบ้าเปลุยสานครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาลอยกระทงลอยความทุกข์ลอยความโศกออกจากชีวิตนะครับ พี่น้อง
มาอ่ะนั่งลงนั่งลง
แล้วก็ขอขมาแม่น้ำคงคานะครับมื้อนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเฮากะลอยเลยนะครับ พี่น้องมาลอยน้ำกันด้วยครับ
ความทุกข์ความสุขก็ขอให้จงไปกับเจ้าแม่คงคาพระแม่คงคาผู้ปกปักรักษา
ไปแล้
ตรงน้ำก่อน
อ่ะไม่ขีด
ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นรูปอย่างอู้คือสวยแฮะ
อันนี้ลูกหัวใจสวยไหม
สวย
อันนี้สวยไหม
สวยบ่ของพ่อเป้สวยบ่
สวย
สวย
เฮ้ยแต่มันคือว่าเป๋มันเนาะ
เย้
เย้เย้เย้เย
ของแบมบี้ไปไกลแล้วฮู้
้ ของปากกาเนี่ย
ของแบมบี้อ่ะ
ของต้นกล้าไปไกลกว่าเพื่อนเลย
ปึ้งไม่เกาเปียกเปียกเท่าไหร่ที่เท่ากัน
ของเขาเลย
จ้า
อ่า
ของแบมบี้ไปไกลแล้ว
เย
โอ้ยอย่าเพิ่งดับ
้
ของ
อย่าเพิ่งดับ อย่าเพิ่งดับ อย่าเพิ่งดับ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งดับนะ
ก็ยังตอนเขาคายลูกเสือไหม
ค่ะ
แยกแยกกันไหมแยกกัน
เข้ากัน
โว้ย
โอ
กูเฮีย้
ยเพิ่นสิเป่าเทียนอย่างเดียวมีแต่สิเป่า
เพิ่มนิดเดียว
Happy Birthday อย่างเดียวคนนี้
Go, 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 go.
อะไรบอกพี่แบมบี้หน่อย อะไรน่ะ
ดับ มันติดอ่ะ
มูน
ไม่ยุดใส
มูนมันของหยาต้องดึงหยาออกก่อน
ไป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 บ
เออ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
าย
อย่าเพิ่งดับนะ
บ๊ายบาย
เมื่อของหลังก็เย้ ของหลังขึ้นหนักสัมเพียรก็หัวใจ้พูดเถอะวะ
เย
คุณของแม่ไปแล้ว
ของหลังขึ้นหนักสัมเพียรแท้
เดี๋ยวของต้นกล้าไปแล้ว ต้นกล้าไฟก็ไม่ดับด้วย
เอ้ย ไม่ดับเล
เย้เย้เย้ไปไป
ยไม่ดับ เฮ้ย อย่าเพิ่งดับ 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 สู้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 
พ่อแล้วเหรอ
เฮ้ย ไปไปไปอย่าดับ อย่าดับ
ของแบมบี้มาท่านดับ
เฮ้ย ไม่ดับเว้ย เฮ้ย ไม่ดับเว้ย
ของแบมบี้กับว่าดับได้พูด
เดี๋ยว
เฮ้ย สู้สู้เว้ย
แบมบี้
แล้วเอาฟังดิน
ไอ้ให้ถ่ายบ้าง
ไปให้รอด ไปให้รอดเว้ย
ปล่อยลงได้ลูกมันสิมือจับไว้จับไว้
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับสู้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 อย่าเพิ่งดับ
เครื่องบินล่ะ
อย่าเพิ่งดับ อย่าเพิ่งดับ เอาขึ้นมา
ดับ
ขึ้นมา
ดับ ดับดับดับไฟสีฟ้าไฟสีฟ้าดับ
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาอย่าเพิ่งดับ ไม่ดับไม่ดับ
ไฟสีฟ้าดับเลยดับเลยดับ
ดับไหม
คือจังสีฟ้า
เลยไฟสีฟ้าสีฟ้า
ไม่ดับ
ดับ
เฮ้ย ไม่ดับ ไม่ดับมา
ดับ ดับ
เฮ้ย ไม่ดับ เห็นไหม ไม่ดับ เห็นไหม ไม่ดับ เห็นไหม
บักเหนียวกับว่าน้ำปลา
ของน้องก้าอยู่ไหม
แม่ห้องเราจมน้ำแล้ว
ก้า
ว้ายดับแล้ว
ไปทางมึงอ่ะ แม่ตูมไปเลย เมื่อบ่มือตื้อตื้อเลย
เจ้ากาวทูบแม่เฮ้ย ทูบหมุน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 ไหม
พี่น้องครับ อันนี้สิเป็นเอ่อพระจันทร์นะครับ วันเพ็ญเดือนสิบสองขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ อันนี้สิเป็นพระจันทร์ครับพี่น้องงามคักครับ ตอนนี้มาลอยอยู่หน้าเจ้าของแหละครับเพราะว่าสามหมู่บ้านก็ติดกับหน้าเจ้าของเลยนะครับ ขี่มอไซค์มานะครับ พี่น้องบ่ไปทางอื่นหรอกครับอยู่บ้านเจ้าของเลยพี่น้อง ผุนบรรยากาศท่ามกลางบรรยากาศพุ่น เขาเด้พี่น้องนั่น นี่เขาพี่น้องนี่ พุ่นพี่น้องเบิ่งเอาไปบรรยากาศดีครับพี่น้องกะทิ ขออนุญาตฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเข้ามาเบิ่งคลิปบ้าเป็ดอีสานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ท่านบ่